ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการ AdejGsm News นะครับ สวัสดีครับทุกๆท่าน สวัสดีครับ ช่างต้นรักทุกทีมนะครับ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ ก็พบกันอย่างนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในวันพุธสบายๆกลางสัปดาห์ สัปดาห์ที่สองของเดือนมีนาคมวันที่สิบเอ็ดมีนาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สบายดีหรือเปล่านะครับ โอ้โห สถานการณ์ตอนนี้เสือป่านี้ถ้าไม่มีคนจะเดิน <laughs> พอบอกว่าจะประกาศสถานการณ์ขั้นสามนี่เงียบเหงาเศร้าส้อยเลยนะครับ แต่สั่งของก็ยังมีเหมือนเดิม สวัสดีครับ ช่างต้นรักทุกทีมนะครับผม ก็วันนี้มี ตัวโปรแกรมอัปเดตมาหนึ่งรายการนะครับ เป็นของเจ้าของเดิมนะครับ ค่ายนะครับ เจ้าของเจ้าพ่อซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ ก็คือ Miracle นั่นเองนะครับ อ่า ก็มีข่าวข่าวนะครับ ข่าวข่าวเมืองจีนก็เป็นข่าวข่าวที่ดีนะครับ อ่า แล้วก็ไม่รู้ว่าประเทศอื่น อ่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันตอนท้ายดีกว่า อ่า เราไปดูซอฟต์แวร์อัปเดตกันก่อนดีกว่านะครับ วันนี้ อ่ะ นะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ ก็เป็น เจ้าพ่ออัปเดตนะครับ Miracle Vivo Tool สี่จุดสองเจ็ด นะครับ ที่มีการอัปเดตมาในวันนี้นะครับ เพิ่งอัปเดตมาในวันนี้นะครับ ก็เป็นตัว Vivo Tool ของค่าย Miracle ตัวนี้ใช้ฟรีได้เลยนะครับ ใช้ฟรีได้เลย คือใครที่มี Miracle อยู่ ไม่ว่าจะเป็น Miracle Box Miracle เอฟ อาร์ พี Dongle นะครับ หรือ Miracle Thunder นะครับ ที่เป็นตัว Dongle ตัวคล้ายๆตัวเมาส์ของ ยู เอส บี อ่า ของ ยู เอส บี เมาส์นะครับ ตัวนั้นก็ใช้ฟรีได้เลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดตัวนี้ไปใช้ฟรีได้เลย แต่ตัวนี้เป็นตัวแยกของ vivo ออกมาแทนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็สามารถใช้งานฟรีได้ แต่ก่อนเนี่ยใช้ได้ได้ใช้ได้ฟรีเฉพาะคนที่มี dongle ตัว Miracle เอฟ อาร์ พี แต่ตอนนี้เปิดให้ตัว Miracle ธรรมดานะครับ หรือว่า Miracle อ่า Thunder เนี่ยสามารถใช้ฟรีได้เลยนะครับ ก็เป็นตัวอัปเดตออกมานะครับ ในส่วนของ Vivo Tool ตัวนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของ การอัปเดตก็จะมี vivo เอส ห้า นะครับ Reset Support อ่า อัปเดตมานะครับ แล้วก็ vivo เอ็กซ์ ยี่สิบสาม New Release Support นะครับ อ่า แล้วก็ Improve Function ใหม่ๆนะครับ มาด้วย แล้วก็จะมีตัวในส่วนของ อ่า Meta Mode นะครับ ซึ่งบอกว่า อ่า โหมดของ Meta ของเขาก็คือกด Volume เพิ่มเสียงและลดเสียงนะครับ แล้วก็เสียบสายนะครับ อันนี้เพิ่มเข้ามาในส่วนของ Vivo Tool นะครับ อ้าว นะครับ ต่อมาข้ามไปดู Mart View นิดนึง Mart View ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับ ยังไม่มีอะไรอัปเดตมานะครับ ยังไม่มีอะไรอัปเดตมา เห็นเงียบๆอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัว เอ็น ซี เค อ่า เอ็ม จี เค โมดูลเหมือนเดิม อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ในส่วนของซอฟต์แวร์อัปเดตก็มีแค่นี้เองนะครับ อ่า ยังไม่มากนะครับ เดี๋ยวรอรอดูอีกทีหนึ่งวันศุกร์ ในส่วนของ อ่า ยู เอฟ ไอ ของก็น่าจะประมาณอีกสัก สิบ วันนะครับ ถึงคิดว่าน่าจะถึงที่เมืองไทยนะครับ ในส่วนของอีกอันหนึ่งก็คือ e-mate Tool สิบสาม in หนึ่ง นะครับ หนึ่งถึงสอง วันนี้น่าจะถึงสำหรับลูกค้าที่สั่งจองไว้ก็เตรียมตัวรอรับได้เลยนะครับ รับรองไม่พลาดแน่คราวนี้นะครับ แล้วก็ตัว Perfect Sim ก็ตามให้อยู่นะครับ เขากำลังทำอัปเดตเวอร์ชันใหม่ออกมา เดี๋ยวมีเวอร์ชันใหม่ออกมาแล้วเดี๋ยวจะโพสต์ตัวโตๆให้ที่หน้า wall เลยนะครับ ส่วนสปอนเซอร์ของเราก็ยังอยู่ดีเหมือนเดิม เจม Max แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ดี แบตเตอรี่มีมอกนะครับ มีมากมายหลายรุ่นให้เลือกใช้นะครับ ผมมีลิงก์ให้อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ท่านใดติดตามข่าวสารของ เจม Max ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะอีกสักเดือนหน้า หรือพ้นเดือนหน้าไป เพราะว่าเดือนหน้ามันวันหยุดเยอะนิดนึง น่าจะเลยเดือนหน้าไป น่าจะมีงาน อบรมฟรีนะครับ จาก เจม Max อีกหนึ่งครั้ง อันนี้เกริ่นไว้ก่อนเลย เพราะนั้นรีบกดไลค์เพจ กดแอดไลน์แอดได้เลยนะครับ เจม Max มอบ <coughs> โอกาสดีๆ ให้อย่างนี้กับลูกค้าทุกท่านของ เจม Max นะครับ เพราะนั้นอย่าลืมติดตามนะครับ แล้วก็สั่งซื้อสินค้าของ เจม Max ได้เลย คืนกำไรกันแบบนี้นะครับ ให้ความรู้สำหรับร้านค้าทั่วๆไป อยากมีความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็เพื่อหารายได้เข้าสู่ร้านค้า อ้าว นะครับ <coughs> ก็ดูข่าวนะครับ อย่างที่เมืองจีน เมื่อกี้ว่าจะตัดไปให้ดู เดี๋ยวผมตัดไปให้ดูก็ได้นะครับ ในส่วนของ อ่าเมืองจีนก็รู้สึกว่าบางที่เนี่ยก็จะเริ่มปิดนะครับ ปิดหน่วยที่เขาเอาไว้นะครับ ที่เขาเอาไว้ ดูแลลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ดูแลลูกค้าโทษที ดูแลผู้ป่วย นี่นี่นะครับ ปิดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ปิดสนามใหญ่ขนาดนี้ปิด เออ นี่ขนาดเขาทำฉุกเฉินนะ ยังทำดูดีเลยนะเนี่ย ดูดิ การเป็นล็อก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 อย่างว่านะครับ คือเขาเป็นเจ้าแห่งการผลิตเนาะ เนี่ยดูทำออกมาก็เป็นฉากกั้นนี่สนามน่าน่าจะเป็นสนามบาสนะครับทำแต่นี่ปิดแล้วนะ ปิดแล้วครับ ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วนะครับ นี่ดูไม่เหลือคนไข้แล้วเรียบร้อยคนไข้กลับไปหมดแล้ว เหลือหมอพยาบาลก็มีคอมเมนต์แปะเต็มไปหมดเลย <laughs> นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นข่าวดีนะ ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นข่าวดีก็คือ ถ้าเกิดว่าที่ต้นตอหรือที่เกิดเรื่องเนี่ยมันถูก ยับยั้งได้นะครับ แล้วก็เริ่มแบบไม่มีคนติดเชื้อแล้วเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวอีกหน่อยพี่จีนก็น่าจะมาบอกกับชาวโลกนะครับ ว่าเขาจัดการยังไง หรือเขาจะมีทีเด็ดหรือว่ามีไม้เด็ดอะไรเนี่ยมาช่วยเหลือชาวโลกนะครับ ผมว่าแน่นอนเขามีน่าจะมีความรับผิดชอบจุดนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็รอให้เขา คอมพิวตัวเองสักนิดนึงเพราะว่าอย่างตอนนี้ที่เพื่อนส่งรูปมาให้ดูโรงงานหลายๆโรงงานก็เริ่มเปิดแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังจำกัดอยู่นะครับก็คือต้องอยู่ในภายใต้มาตรการความปลอดภัยก็คือต้องตรวจอุณหภูมิตรวจโรคทุกวันนะครับใครที่มีอุณหภูมิสูงก็ไม่ให้เข้าทำงานอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาทำงานต้องปิดหน้ากากนะครับใส่ชุดนะครับอ่านะครับใส่ชุดให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยติดกันสวัสดีครับพี่สิทธิ์สวัสดีครับแต่ตอนนี้มันแตกต่างกันกับต่างประเทศอย่างประเทศทางโซนยุโรปหรืออเมริกาทางโซนยุโรปเนี่ยมันแตกต่างกันตรงที่ว่าเขาบอกว่าฝรั่งเนี่ยไม่ยอมใส่แมสปิดเออไม่ปิดเขาไม่ปิดคือผมคิดว่าอันเนี้ยมัน มันคนละแบบกันนะความคิดของเราอันนี้เป็นกลางๆนะอันนี้คือเท่าที่ผมรู้มาหรือว่าที่ดูข่าวมาคือเป็นกลางๆคือฝรั่งเนี่ยเขาจะบอกว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องปิดด้วยในเมื่อการปิดตรงนี้มันเป็นเฉพาะคนที่เหมือนกับ คนที่มีเชื้ออ่าเขาเป็นคนธรรมดาคนปกติเนี่ยไม่ต้องปิด <laughs> เออผมว่าเออแม่งความคิดแม่งดีเหมือนกันนะเพราะว่าอ้าวเขาก็ถือว่าคือเขาไม่จำเป็นต้องปิดคนที่อ่าไม่สบายอ่าสมมติว่าเป็นหวัดเนี่ยคนที่เป็นหวัดไม่สบายเนี่ยก็ต้องมีนะมีมีความรับผิดชอบคือคนไม่สบายก็ต้องปิดถูกไหมส่วนเขาเนี่ยเป็นคนที่ปกติเนี่ยเขาก็ไม่ต้องปิดสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้เออเออผมก็ว่ามันก็ถ้ามองมุมมุมมุมกลับกันในความคิดแบบนี้ก็ก็ก็ใช่เพราะว่าเขาก็ถูกปลูกปลูกปลูกฝังมาอย่างนี้แต่ว่าเราเนี่ยที่ปิดเนี่ยคือกูกลัว <laughs> แต่เขาไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นเออเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยตอนนี้ก็คือคือทางยุโรปเนี่ยมันก็เลยกระจายไปเยอะเลย <laughs> มันก็เลยกระจายไปเยอะเลยบางทีคนเอเชียไปเราไม่เป็นเนี่ยเราปิดไปเขานึกว่าเราเป็นเขามองว่าเราเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าคนที่มันปิดนะเนี่ยมันมันเหมือนว่าคนที่ไม่สบายเออเราเออเราก็คิดว่าเออแต่มันก็ดีเหมือนกันนะถ้าเกิดว่ามองในแง่กลับกันเนี่ยสมมุติว่าคนที่ไม่สบายคนที่คิดว่าตัวเองจะไม่สบายหรือคิดว่าตัวเองจะป่วยเนี่ยปิดเอาไว้นะครับเอ่อไอคนที่ปกติดีก็ไม่ต้องปิดมันก็ไม่เปลืองแมสเหมือนกันนะ <laughs> ไม่เปลืองหน้ากากอนามัยแต่มันติดอยู่อย่างหนึ่งคือเราจะรู้ได้ไงอ่ะว่าเราบางทีมันเกือบเป็นหรือเพิ่งติดมาแล้วฝังอยู่ในร่างกายเออนี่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 นะครับตรงจุดนี้เนี่ยที่มันเป็นข้อแตกต่างคือไม่รู้นี่ว่ามันติดมาหรือยังเออบางทีมันก็มาแฝงอยู่ในร่างกายยังตัวไม่ร้อนอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นเป็นเป็นคนแพร่เชื้อได้อ่านี่นี่นี่ฝรั่งก็เลยมองข้ามตรงจุดนี้ไปหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เลยติดกันหลายคนเลย <laughs> อ่ะนะครับอันนี้ก็ลองมาเล่าสู่กันฟังนะ สบายๆนะครับแต่ตอนนี้ทางโซน ต่างประเทศทางยุโรปเนี่ยเริ่มติดกันเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวคิดว่าผมคิดว่าถ้าจีนเนี่ยอยู่ตัวเมื่อไหร่นะเพราะเพราะเขาคิดว่าเขาจัดการมันได้แน่นอนแล้วเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเขาน่าจะมาแจ้งแล้วก็แจกแจงรายการแล้วก็น่าจะผลิตยานะครับแจกจ่ายกับเพื่อน ประเทศอื่นๆนี่นะครับแล้วก็แนะนำผมคิดว่าใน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 เรื่องของอ่าไวรัสครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนแล้วก็บทพิสูจน์ได้หลายๆอย่างครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะต้อง อ่าไม่ไปกิน <laughs> อะไรที่มันแปลกๆมากหรือว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยอีกหน่อยคนอาจจะใช้ชีวิตประจำวันที่อาจจะป้องกันแล้วก็สะอาดขึ้นมากนะครับอ่านะครับแล้วก็ค่อยนะครับคือระมัดระวังมากขึ้นน่ะเออผมว่าเพื่อเป็นการป้องกันตรงจุดนี้นะครับเผื่อเผื่ออนาคตมันมีอะไรที่มันแปลกกว่านี้โผล่ขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็จะได้ป้องกันได้นะครับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันนะครับสำหรับอ่า รายการ AdejGsm News นะครับเดี๋ยวนะครับวันศุกร์เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีซอฟต์แวร์อัปเดตตัวไหนที่มัน มากกว่านี้หรือว่ามีอะไรใหม่ๆกว่านี้เด็ดๆกว่านี้นะครับเดี๋ยวเผื่อมีมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันช่วงนี้ก็สถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะครับก็รอสินค้ากันเข้ามานะครับอย่างนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะประมาณเดือนสองเดือนนี้เมษาเราก็น่าจะปกติแล้วคิดเข้าข้างตัวเองจะได้ไปเที่ยวได้สบายใจหน่อย <laughs> อ้าวนะครับส่วนความเงียบนะครับอย่างที่บอกนะครับปรับปรุงตัวเองนะครับเพิ่มบริการนะครับเพิ่มช่องทางทำอันนี้ไม่ได้ต้องทำให้ได้ทำให้ได้ครบนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยอยู่กับเรานะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แนะนำนะครับเพื่อนๆหลายๆคนไปนะครับลองดูนะครับไม่ใช่ว่ามันเงียบเราก็ยิ่งเงียบหรือว่าเรายิ่งท้อแท้ไม่เอานะครับเราก็มองหา ช่องทางอื่นนะครับที่สามารถเพิ่มรายได้ให้กับเรา นะครับฝากเอาไว้ก็ยังไงก็โชคดีกันทุกคนขอให้ผ่านพ้นนะครับ วิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะครับแล้วเราก็ นะครับคิดว่าถ้าผ่านครั้งนี้ไปได้คงไม่มีอะไรที่มันจะยากไปกว่านี้แล้ว <laughs> อ่ะนะครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งวันศุกร์นะครับนะฮะเรามีนัดกันทุกวันใครที่เพิ่งชมรายการนะครับด้านบนนะครับมี ไลน์ แอดนะครับติดต่อได้นะครับติดต่อได้สอบถามได้สินค้าสนใจตัวไหนนะครับสอบถามได้ตลอดทั้งใน Facebook นะครับแล้วก็ทั้งใน ไลน์ แอดนะครับส่วน เจ แม็ก แบตเตอรี่ ท่านต้องติดตามแน่นอนเพราะว่าจะมีคอร์สอบรมดีๆนะครับฟรีให้ท่านได้เพิ่มพูนความรู้พัฒนาศักยภาพของตัวท่านเองอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเพิ่มรายได้เข้าร้านของท่านนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ด้านล่างนะครับ เจ แม็ก นะครับท่านก็กดแอดได้เลย ไปสักทีหนึ่งนะครับก็เจอกันอีกทีหนึ่งวันศุกร์ขอบคุณครับ สวัสดีครับ